กระเป๋าสตางค์ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ในทุกๆปีค่ะ กระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ใช้ได้หลายปีนะคะ แต่ใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ คุณพินปังมากๆเลย อยากปังมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินอีกครั้งได้ไหม เพราะรู้ความลับของศาสตร์ญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาบอกว่าวันนี้อยากมีโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภใหม่ๆเข้ามาได้เพิ่มมากขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ให้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ในวันเกิดอีกครั้งได้เลยนะคะ ซึ่งความลับนี้นะคะ ชินแสศาสตร์ของจุ้ยก็เคยบอกไว้นะคะ วันนี้อยากมีโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภเข้ามาเยอะขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ให้เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ในวันเกิดนะคะ หลายคนนะคะที่รับงานใหม่นะคะ หรือเปิดกิจการร้านค้านะคะ อยากให้มีโอกาสช่องทางของการเงินเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ ก็ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่อีกครั้งในวันเกิดนะคะ เกิดวันจันทร์นะคะนำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์มงคลในวันจันทร์ เกิดวันอังคารก็นำเงินใส่ในกระเป๋าสตางค์มงคลในวันอังคารนะคะ เพราะกระเป๋าสตางค์คือบ้านของเงิน กระเป๋าสตางค์มงคลก็คือกระเป๋าสตางค์ที่ออกแบบเป็นมงคลทำพิธีแล้วนะคะ เป็นสีที่หนุนดวงการเงิน และมีพุทธคุณที่มาเกื้อมาหนุนมาค้ำมากุลในเรื่องของการเงิน ก็จะเป็นพลังงานที่ดีที่ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ เพราะเงินคือพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ เงินอยู่ที่ไหนนำมาซึ่งความสุข ความมั่นคง รู้สึกอุ่นอกอุ่นใจ เขาเป็นพลังงานที่ดี เราก็ใช้พลังงานที่มีพุทธคุณที่ดี ดึงดูดโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงินการงานมาให้กับเราให้เพิ่มมากขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ใครที่อยากปังมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยเฉพาะใกล้เทศกาลวันปีใหม่นี้นะคะ ก็เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันเกิดค่ะ เกิดวันจันทร์เปลี่ยนวันจันทร์ เกิดวันอังคารเปลี่ยนวันอังคาร ซึ่งใกล้วันปีใหม่นี้นะคะ ก็เป็นฤกษ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีมากๆ ใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ 999 บาทนะคะ พินจะมีเคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ จัดส่งไปให้พร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ